เศรษฐกิจไทยฝืดเคืองกับราคาเงินเฟ้อลงต่ำสุดในรอบ สิบเจ็ด เดือน ติดลบมากกว่าที่คาดการไว้ โดนัลด์ทรัมป์ยังจัดเต็มจัดหนักกับประเทศอินเดียขึ้นภาษีอีกเท่าตัว อินเดียอ่วมจ่ายภาษีหนักถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บี โอ ไอ ขนทัพนักลงทุนต่างชาติ สามสิบ บริษัทพบรัฐบาลให้ความมั่นใจยังลงทุนในประเทศไทยต่อไป ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน สวัสดีครับ สิบโมงเช้าเป็นประจำนะครับ Recap ใน BTimes ของเรานั้นสรุปความเคลื่อนไหวข่าวสารต่างๆ ตลอดทั้งสัปดาห์มาเจอเจอกันเป็นประจำนะครับ และสัปดาห์นี้ผมว่าเศรษฐกิจไทยเรากำลังอยู่ในสัญญาณที่บอกว่าข้าวของถูกมาก แต่คนก็ยังไม่ซื้อหากันเลยนะครับ ในวันที่ สี่ สิงหาคมหรือต้นสัปดาห์นี้กระทรวงพาณิชย์ก็ประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมา และในที่สุดก็ปรากฏว่าหลายคนก็บอกเลยครับว่ามันเกินคาดจริงๆครับ เพราะตัวเลขเงินเฟ้อที่ประจำเดือนกรกฎาคมนั้นติดลบเกินกว่าที่คาดไว้ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ทั้งราคาพลังงานและราคาอาหารนั้นมีราคาปรับลดลงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งตอนนี้พูดกันตรงๆนะครับ ข้าวของเนี่ยถูกกันจริงๆ แต่กำลังซื้อก็ยังไม่กลับมานะครับ และที่น่าสนใจก็หมายความว่าตอนนี้สภาวะที่เงินเฟ้อติดลบลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งต่ำสุดในรอบ สิบเจ็ด เดือนเราไม่เคยเจอเงินเฟ้อที่ติดลบต่ำสุดในรอบหนึ่งปีครึ่งของประเทศไทยเลยเนี่ยนะครับ อาจจะเสี่ยงทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเงินฝืดนั่นเองครับจนกระทั่งสำนักวิจัยกสิกรไทยก็พูดถึงนะครับว่าของถูกๆจากประเทศจีนที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาสินค้าในประเทศไทยแข่งขันกัน แล้วก็ต้องลดราคาลงท่ามกลางกำลังซื้อยังไม่กลับมานะครับ โดยจะมีสินค้าอยู่ สาม กลุ่มใหญ่ๆที่มีราคาถูกมากๆในสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองอย่างนี้ ซึ่งก็ได้แก่เครื่องใช้ไม้สอยของส่วนตัวรวมไปถึงของตกแต่งบ้านด้วยนั่นเองครับหกกรกฎาคมนะครับ โดนัลด์ทรัมป์ยังคงมีสัญญาณของสงครามภาษีจัดเต็มจัดหนักเท่าตัวให้กับประเทศอินเดียนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับไม่ใช่แค่ว่าประกาศเท่านั้น แต่ว่าลงนามในคำสั่งบริหารประธานาธิบดีสหรัฐขึ้นภาษีกับประเทศอินเดียครับ หลังจากที่ตกลงปรงใจขึ้นไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ปรากฏว่าขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเท่าตัวครับ กลายเป็นว่าอินเดียต้องเจอภาษีต่างตอบแทนเนี่ยสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการประกาศขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่มีผลทันทีนะฮะ ให้เวลาอีกประมาณ สาม สัปดาห์หรือ ยี่สิบเอ็ด วันครับ เหตุผลที่ทรัมป์ตัดสินใจขึ้นภาษีแรงกับอินเดียคราวนี้ ก็เพราะว่าทรัมป์นั้นไม้เบื่อไม้เมากับเรื่องของรัสเซียอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ารัสเซียเนี่ยขายน้ำมันดิบให้กับจีนแล้วก็ประเทศอินเดีย อินเดียเองก็เป็นประเทศที่ตอนนี้สร้างความสมดุลทั่วโลกก็ไม่อยากที่จะขัดรัสเซีย โดยก็ยังซื้อน้ำมันดิบกับรัสเซียอยู่นั่นเองครับ ทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นถึงขั้นประกาศเลยนะครับว่านี่เป็นตัวอย่างที่เชือดไก่ให้ลิงดูครับ สำหรับประเทศไหนที่ซื้อน้ำมันดิบกับรัสเซียจะเจอภาษีเพิ่มสูงขึ้นเหมือนอย่างอินเดียที่โดนไปแล้วเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ บี โอ ไอ ได้พาผู้บริหารระดับสูงของ สามสิบ บริษัทชั้นนำที่ลงทุนในประเทศไทยไปพบรัฐบาลกันนะครับ ที่ตึกทำเนียบรัฐบาลนะครับของประเทศไทยเราเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมานั้น เลขาธิการ บี โอ ไอ ครับพาผู้บริหารระดับสูงของ สามสิบ บริษัทชั้นนำที่เข้ามาลงทุนสร้างโรงงานในประเทศไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไปพบกับรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะรวมไปถึงมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ที่เกี่ยวข้องกับสายเศรษฐกิจทั้งหมดนะฮะเพื่อประชุมกันและก็แสดงความมั่นอกมั่นใจนะครับว่าประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่น่าลงทุนครับโดยเฉพาะใน สี่ อุตสาหกรรมหลักๆนะครับสำหรับ สามสิบ ผู้บริหารจากทางด้านของบริษัทชั้นนำในประเทศไทยนี่นะฮะก็จะมีมาทั้งจากสหรัฐอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนไต้หวันด้วยกันครับสำหรับทั้ง สามสิบ บริษัทนี้มีเงินลงทุนอยู่ในประเทศไทยนั้นมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น ล้านนะครับแล้วก็มีการจ้างงานไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นสามพัน ตำแหน่งก็เป็นอันว่ายืนยันสำหรับการลงทุนในไทยต่อไปครับในขณะที่วันถัดมา เจ็ด สิงหาคมนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คล้อยหลังเพียงแค่หนึ่งวันก็ประกาศตัดสินใจขู่เลยนะฮะขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไมโครชิป ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นออกลีลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเมื่อวันที่หกเนี่ยประกาศขึ้นภาษีกับอินเดียเสร็จแล้วพอมาถึงวันที่เจ็ดเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นก็ออกมาในลักษณะของการขู่ครับว่าจะขึ้นภาษีกับไมโครชิปและเซมิคอนดักเตอร์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับทรัมป์ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าประเทศไหนจะไม่ถูกเก็บภาษีกับไมโครชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยจะต้องไป ลงทุนสร้างโรงงานหรือประกาศคำมั่นสัญญามุ่งมั่นชัดเจนว่าจะสร้างโรงงานไมโครชิปและเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนี่ก็ถือว่าเป็นคำขู่ล่าสุดหลังจากที่หลายคนวิเคราะห์กันแล้วนะครับจบภาษีต่างตอบแทนไปโดนัลด์ทรัมป์ยังจะมีกลเม็ดเด็ดพายเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือภาษีอีกเยอะแยะมากมายครับและคราวนี้พุ่งเป้าไปที่อุตสาหกรรมไมโครชิปและเซมิคอนดักเตอร์ครับทรัมป์ขู่ขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไมโครชิปในวันเดียวกันก็ประกาศเปิดตัวเลยครับว่า Apple Incorporation นั้นจะลงทุนกว่าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ การเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยนะฮะมีทั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานเจ้าที่บริหารของ Apple Incorporation คือทิมคุกอยู่ที่ทำเนียบขาวทั้งคู่เลยนะครับก็ใช้โอกาสนี้นะครับในการเปิดแถลงการเลยครับว่าบริษัท Apple Incorporation นั้นจะลงทุนเงินเพิ่มเติมจากที่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ Apple เคยประกาศว่าจะลงทุนในอเมริกา สี่ ปีข้างหน้า ห้าแสน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเงินจำนวนนี้เป็นเงินส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับโดยจะลงทุนอีก หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐใน สี่ ปีโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไมโครชิปและเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดนัลด์ทรัมป์ใช้จังหวะนี้เนี่ยเป็นการแถลงที่พยายามป่าวประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่าดูอย่าง Apple สิครับยังตัดสินใจลงทุนในบ้านเกิดเลยเพราะฉะนั้น Apple เองก็จะไม่ถูกเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์และไมโครชิปเพราะ Apple ลงทุนสร้างโรงงานในอเมริกาครับ กลับเข้ามาที่บ้านเรากันนะครับ สัปดาห์นี้ตลาดหุ้นไทยคึกคักมีสีสันทีเดียวครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สี่ จนกระทั่งจบวันศุกร์ที่ แปด นั่นก็เพราะว่าหุ้นการบินไทยกลับเข้าซื้อขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักลงทุนในตลาดหุ้นไทยต่างก็ดีใจกันทั่วหน้านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารของการบินไทยหลังจากออกจากแผนฟื้นฟูออกมาแล้ว ก็กลับเข้าซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครั้งใหม่นะครับ โดยเริ่มเทรดการซื้อขายในวันแรกก็คือ สี่ สิงหาคม ปรากฏว่า สาม วันแรกหุ้นการบินไทยเนี่ยหวือหวาทีเดียวนะครับ และกลายเป็นหุ้นที่นำตลาดในประเทศไทย สาม วันแรกชัดเจนเลยครับ โดย สาม วันแรกนั้นปรากฏว่ามีราคาหุ้นขึ้นไปถึงสูงสุดระหว่างวัน สิบเก้าบาท สิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะฮะ เมื่อเทียบกับหุ้นที่เริ่มเปิดซื้อขายเคาะวันแรกเมื่อวันจันทร์ สิบ บาทกว่าๆเท่านั้นเองครับ แต่ว่าเป็นราคาหุ้น ไอ พี โอ นั้น สี่ บาทกว่าเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อเทียบส่วนต่างกันแล้ว คิดจากราคาหุ้น ไอ พี โอ ของทางด้านการบินไทย กลายเป็นว่าราคาหุ้นนั้นพุ่งกระฉูดขึ้นไปกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนกระทั่งการซื้อขายของหุ้นการบินไทยเนี่ยมาถึงเมื่อวันศุกร์ก่อนที่จะจบสัปดาห์นี้ รวมกันเบ็ดเสร็จเนี่ยมูลค่าตลาดของบริษัทการบินไทยนี่นะครับขึ้นไปติดหนึ่งในสิบอันดับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ภายในเพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้นเองนะครับ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายขึ้น หุ้นการบินไทยนั้นกลับมามีขนาดที่ใหญ่กว่าหุ้นธนาคารอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ หรือแม้แต่มีขนาดใหญ่กว่าบริษัทปูนซีเมนต์ไทยซะด้วยซ้ำไปครับ ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จของการบินไทยที่กลับเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกระแสของการปลดคนยังคงมีต่อเนื่องคราวนี้สื่อโซเชียลอย่างพอดแคสต์ก็เป็นช่วงขาลงชัดเจนแล้วนะครับ Amazon Incorporation นะครับได้ประกาศตัดสินใจเรื่องของการปลดพนักงานในธุรกิจพอดแคสต์ที่อยู่ในเครือของ Amazon Incorporation นะครับโดยสำหรับพนักงานที่จะตกงานในคราวนี้นี่อยู่ในบริษัทที่มีชื่อว่า Wondery Podcast Studio เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้สื่อโซเชียลมีเดียแบบใช้เสียงในการเล่าเรื่องหรือบรรยายอะไรต่างๆนะครับ Amazon บอกว่าอย่างนี้นะครับว่าขณะนี้เนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องพอดแคสต์เนี่ยมีการปรับฐานครับและต้องทบทวนธุรกิจสายงานนี้ด้วย เนื่องจากว่าในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องความนิยม หรือว่าต้นทุนในการที่ไปทำธุรกิจประเภทพอดแคสต์ในอเมริกานั้นรู้สึกว่าจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท่ามกลางเกี่ยวกับเรื่องสภาวะเศรษฐกิจอเมริกาเองก็ชะลอตัวลงมานะครับนั่นก็เลยกลายทำเป็นให้เป็นธุรกิจที่มีต้นทุนสูงในขณะเดียวกันเกี่ยวกับการหารายได้ของธุรกิจพอดแคสต์ก็ดูจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากขึ้นนั่นเองครับ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้น่าสนใจที่สุดนะครับก็คือราคาน้ำมันดิบนั้นถูกทุกวันถูก หก วันติดต่อกันแม้แต่กระทั่งวันศุกร์ยังถูกต่ำสุดอีกด้วยนะครับ ราคาน้ำมันดิบนิวยอร์กสหรัฐซื้อขายกันที่ตลาดนิวยอร์กนั้นตั้งแต่วันจันทร์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จนกระทั่งถึงวันศุกร์ที่ แปดเนี่ยนะฮะรวมๆกันแล้ว หก วันทำการเนี่ยราคาน้ำมันตกทุกวันเลยนะครับจนกระทั่งปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์นั้นก็คือ หกสิบสามเหรียญแปดสิบแปดเซนต์ครับถ้าจะรวมๆกันแล้วราคาน้ำมันขาลงจริงๆสำหรับ หก วันนี้นี่นะครับหายไปถึง แป ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหายไป หก ดอลลาร์ เฉลี่ยแล้วก็คือลงวันละ หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองครับสำหรับสาเหตุที่ทำให้ราคาน้ำมันนั้นตกต่อเนื่องในสัปดาห์นี้นี่นะฮะก็เนื่องจากว่า หนึ่ง กลุ่ม โอเปก Plus นั้นประกาศตัดสินใจเพิ่มกำลังการผลิตแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับเป็นการเพิ่มกำลังการผลิตอีกกว่า ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาร์เรลนี่นะฮะและเป็นการขึ้นเดือนที่ห้าเพราะฉะนั้นนี่เป็นสถานการณ์ที่ภาวะน้ำมันล้นโลกครับเนื่องจากเศรษฐกิจโลกปีนี้ก็ชะลอตัวนะครับอีกจุดหนึ่งที่กลายเป็นประเด็นที่ทุกคนก็กังวลทำให้เทขายน้ำมันออกมาก็คือความไม่แน่นอนครับของการพบกันระหว่างประธานาธิบดีปูตินกับประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในอาจจะเป็นสุดสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าก็เป็นไปได้นะครับและเรื่องนี้ที่ไม่แน่นอนเพราะว่าเขายังห่วงนะครับว่าการพบกันครั้งนี้ของทรัมป์กับปูตินครั้งแรกในรอบสี่ปีแล้วไม่ประสบความสำเร็จในการจูงใจให้ปูตินเนี่ยหยุดยิงในยูเครนจะเกิดการใช้มาตรการภาษีของทรัมป์กับประเทศรัสเซียอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะจะมีการประกาศขึ้นอัตราภาษีกับประเทศรัสเซียสูงทีเดียวรวมไปถึงเป้าหมายก็คือจีนกับอินเดียที่ซื้อน้ำมันกับรัสเซียก็จะโดนภาษีขึ้นไปเต็มๆนั่นเองครับและในวันพฤหัสบดีที่เจ็ดสิงหาคมตามเวลาในนิวยอร์กนะครับซึ่งก็ตรงกับวันศุกร์ของบ้านเรานั้นปรากฏว่าสายทองคำเฮฮะทองคำล่วงหน้าทำนิวไฮเป็นผลสำเร็จนะครับ ตลาดทองคำที่นิวยอร์กสหรัฐนั้นได้มีการรายงานออกมาเมื่อวันพฤหัสบดีที่เจ็ดสิงหาคมตามเวลาอเมริกานะครับปรากฏว่าดีใจกันทั่วหน้าเลยฮะรอมานานนะครับกับราคาทองคำล่วงหน้าหรือที่เรียกว่า Gold Future เนี่ยนะครับราคาทองคำของ Gold Future นั้นขึ้นปิดที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เหรียญเจ็ดสิบเซนต์นะฮะรู้ไหมครับว่ากลายเป็นสถิติที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เกิดขึ้นจนได้ครับเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นนั้นก็คือเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะฮะทำให้การปรับขึ้นของราคาทองคำ Gold Future หรือว่าราคาทองคำล่วงหน้าทำสถิตินิวไฮในปีนี้รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดนั้นถึงครั้งที่ ยี่สิบสี่ สาเหตุก็เพราะว่าจากนี้เป็นต้นไปนี่นะครับนักลงทุนก็มองครับว่าเรื่องของสงครามภาษีก็ยังไม่แน่ไม่นอนสักทีเดียวนะฮะเงินดอลลาร์สหรัฐเองก็อ่อนค่าลงไปเรื่อยๆขณะเดียวกันเนี่ยการผ่านร่างกฎหมายงบประมาณของรัฐบาลอเมริกาที่จะก่อหนี้ขึ้นมาในช่วง สิบ ปีข้างหน้ากว่า สาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับรวมไปถึงความขัดแย้งในสถานการณ์ของภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้ราคาทองคำนั้นปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและทั้งหมดนี้คือ Recap กับ BTimes ทุกวันเสาร์ สิบ โมงเราจะเจอเจอกันนะครับอย่าลืมนะฮะกลับไปติดตามชมย้อนหลังทุกสิ่งทุกอย่างกันได้หรือว่าอยากจะดูทุกสัปดาห์กับสรุปข่าวสั้นๆอย่างนี้ง่ายๆสบายๆกันได้นะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ